กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อะ มึงยังชอบมันอยู่อีกเหรอวะ กูเห็นมึงชอบมันมาหลายปีแล้วนะเว้ย ฝ้าย กูว่ามึงเลิกชอบมันเถอะ กูเป็นห่วงมึงนะ อย่าไปสนใจเลย มาดูนี่ต่อดีกว่า วันนี้เขาต้องสอบอะไรนะ กูไม่เข้าใจอะมึงเข้าใจปะ
ทำอะไรหรอ
หืม
ทำอะไรหรอ ก็เลยสิ
อีออย บาสเป็นของกู มึงอย่าเสือก ฝ้าย ฝ้าย
ฮะ กูว่ากูกลับก่อนดีกว่า
เอ้าแล้วมึงจะรีบไปไหนของมึงอะฝ้าย
เหนื่อยอ่ะ ขอกอดได้ไหม
อีกแล้วเหรอวะ
ดูแม่ง
เก่งไปหมดอ่ะ
กูเห็นแม่งมานั่งมองมึงทุกวันเลยว่ะ
เออ นั่นดิ
เออว่ะ เมื่อไหร่มันจะเลิกตามมึงสักทีวะไอ้บาส
ช่างแม่งดิ กูไม่สนเหี้ยอะไรอยู่แล้วปะ
เออช่างแม่งเล่นบาสต่อเฮ้ย
ฝ้าย กูถามมึงจริงเหอะนะ มึงจะมานั่งดูมันอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอวะ ถ้ามึงยังทำแบบเนี้ย กูว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก มึงก็รู้นี่ว่าไอ้บาสเป็นคนยังไงอะ กูอยู่มึงมาตั้งหลายปี กูไม่เคยเห็นแม่งจะสนใจมึงเลยสักครั้งอะ ที่กูพูดอะเพราะว่ากูรักมึงนะเว้ยฝ้าย
กูรู้
ถ้าอย่างนั้นมึงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วมานี่
บาส คือเรา
มึงเลิกยุ่งกับกูได้ปะ
มีอะไรวะ
ดูมันดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงจะมาบอกชอบเพื่อนกูอีกแล้วเหรอวะนี่แม่งรอบเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
แต่ก็ว่าร้านนี้แม่งมาแปลกแล้วเว้ยมึงดูดิ
มึงดูแม่งแต่งตัวดิ
ย้อนวัยสัตว์
เฮ้ย พวกมึงขับเฮียอะไรกัน
เอ้า ก็น้ำหน้าอย่างเพื่อนมึงอะไอ้บาสไม่เอาหรอกเว้ย
เออน้ำหน้าเพื่อน
ยังไม่เอาเลย
มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอ
ฝ้าย มึงคิดจริงๆเหรอวะว่ากูจะชอบคนอย่างมึงอะ ดูสภาพมึงดิ มีเหี้ยอะไรดีวะ
มึงพอได้เลยไอ้สัตว์
เฮ้ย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 แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอะชอบมันเหรอถึงได้ปกป้องมันนักอะ
เฮ้ยพี่ฟุ๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
<laughs>
ดูแม่ง
ไฟ ไฟ ไฟ
อย่าตามกูมา ถ้ากูไม่ทำตามที่มึงบอก ทุกอย่างมันคงไม่เป็นแบบนี้
เออ กูไม่เอามันอยู่แล้ว มึงก็รู้ เออ
ตัวยังโอ่งเลย
จบปีสี่จะมีใครไหมเนี่ย
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป
บาส อ่ะ เราให้
น้องเมย์ครับ อ่ะ พี่ให้
ขอบคุณค่ะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ไม่มากเกินไปดังนั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ